ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความรำลึกนึกถึง ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพบูชาอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสพระวชิระวรคุณ พระอาจารย์เสริมพรธรรมวโร ขอโอกาสพระเถรานุเถระและเพื่อนสาธมิตรทุกท่าน แล้วก็ขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธา ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่มาสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ ในก่อนที่เราจะฟังธรรมนั้น ให้เราได้ตรวจสอบตัวเองก่อน ว่าลักษณะการฟังธรรมของเราเป็นแบบไหน ในการฟังธรรมมีอยู่3ประเภทคือ บุคคลกลุ่มแรกคือเหมือนหม้อที่คว่ำ คือเมื่อฟังอะไรไปแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะจดจำอะไรได้ หม้อที่คว่ำเมื่อเอาน้ำเทลงไป ก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้ ซึ่งนี่คือกลุ่มคนประเภทแรก กลุ่มคนประเภทที่2ก็คือ ผู้มีปัญญาเช่นกับตัก ตักนี่ก็คือตักเราเนี่ยแหละ เวลาเราทานอะไรไป เศษอาหาร เศษเมล็ดงา ร่วงลงไปที่ตัก เมื่อเราลุกจากที่นั่งแล้ว เศษงา เศษอะไรก็ร่วงลงไป เหมือนคนที่ฟังธรรมตอนที่เรานั่งฟังอยู่ เราก็มีความเข้าใจดี รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไร แต่เมื่อลุกจากอาสนะไปแล้ว ก็จำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ท่านพูดเรื่องอะไร และอย่างที่3ก็คือ เป็นประเภทที่เหมือนหม้อที่หงาย พร้อมที่จะรับธรรมะ พร้อมที่จะทำความเข้าใจในธรรมะที่ได้ยินได้ฟังมา ซึ่งก็ขอให้เราได้ตรวจสอบตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มในการฟังธรรมะในวันนี้ ซึ่งธรรมะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นๆที่นำมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของพระรูปหนึ่งกับบาทหลวงอีกคนหนึ่ง ซึ่งสองท่านนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็สอนอยู่ต่างประเทศ สอนในมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศ ในทุกๆครั้งเนี่ยบาทหลวงจะคอยบอกกับพระว่า ถ้าคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ ทำไมคุณไม่มาอยู่กับศาสนาฉัน เพราะว่าถ้าคุณไม่มาอยู่กับศาสนาฉันเนี่ย คุณจะตกนรกนะ คุณเนี่ยอยู่ศาสนาอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาของฉันเนี่ย คุณตกนรกแน่ๆ มาเข้ากับศาสนาฉันสิ คุณถึงจะไม่ตกนรก แต่ทีนี้พระรูปนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ความนิ่ง ก็ไม่ได้ว่ากล่าว ไม่ได้มีการโต้เถียงอะไร แต่ บาทหลวงก็จะคอยที่ว่า เอ๊ะถ้าคุณไม่เข้ามาศาสนาฉันนี่คุณตกนรกแน่ๆคุณไม่รอดแน่ๆทีนี้พอได้จังหวะได้โอกาส คือต้องสอนในมหาวิทยาลัย ที่หนึ่ง แล้วบาทหลวงได้มีโอกาสที่จะ สอนก่อน ก็ได้เปิดประเด็นในลักษณะที่ว่า คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย เป็นคนที่ขวนขวายน้อย ไม่ค่อยจะทำอะไรเป็นเหตุให้คนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นคนยากจน อันนี้คือเขาเปิดประเด็นมาในลักษณะนี้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในฐานะของคนที่ไม่เข้าใจในหลักของศาสนา ทีนี้ก็ได้ทำการสอนไปตามปกติ ทีนี้พอถึงรายวิชาของท่าน ซึ่งท่านก็ได้สอนในวิชาต่อไป ท่านก็ได้ เปิดประเด็นในลักษณะที่ว่า หลักคำสอนในทางศาสนาเนี่ย มีความละเอียดและลึกซึ้ง แม้แต่ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในการจับจ่ายใช้สอยเงิน ก็ยังให้มีการแบ่งเงิน ในการจับจ่ายใช้สอย คือส่วนที่หนึ่งก็นำไปใช้เพื่อตัวเอง นำไปใช้เพื่อครอบครัว ส่วนที่สอง ก็นำไป ในการที่จะ พัฒนาตนเอง หรือการที่จะนำไปลงทุน ในกิจการส่วนต่างๆ หรือในการหาความรู้ และในส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็น หลักคำสอนของศาสนามีเรื่องของการใช้ชีวิต มีเรื่องของการที่จะปฏิบัติในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง แล้วก็พูดถึงเรื่องความสุขของ คนที่มีชีวิตอยู่ในโลก คือ ในการที่เขามีหาทรัพย์มาแล้ว เขาภูมิใจในทรัพย์ที่ตนได้มาแล้ว และการมีความสุขกับการบริโภคใช้จ่ายทรัพย์ของตน ที่ได้มาโดยสุจริต และมีความสุขจากการที่เราไม่ได้เป็นหนี้สินใคร และความสุขอย่างสุดท้ายคือการที่ เรามีความสุขจากการประพฤติปฏิบัติดี ประพฤติปฏิบัติในการไม่เบียดเบียนคนอื่น ประพฤติปฏิบัติในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และในความสุขในทางศาสนานั้น ซึ่งมีความสุขแบ่งไว้สองอย่าง คือความสุขที่ ต้องอิงอามิตร คือต้องใช้ปัจจัยภายนอกมาเพื่อที่ให้เรามีความสุข เราอยากได้กระเป๋าสวยๆ เราก็ซื้อมา เราอยากได้รถสวยๆ เราก็ซื้อมา หรือเราอยากได้อะไร หรือเราอยากจะมีอะไร เราก็ต้องใช้การขวนขวายเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสุขนั้น ทีนี้สิ่งที่เรียกว่าอามิสสุขนั้น มันมีความแปรปรวน เสื้อผ้าที่เราใส่ เราจะใส่ทุกวันได้หรือเปล่า เสื้อผ้าที่เราว่าใหม่ในตอนที่เราใส่เนี่ย ครั้งแรกเนี่ย ใส่ไปใส่มาเสื้อผ้านั้น มันก็เก่าไป เมื่อเก่าแล้วมันก็ต้องเปลี่ยน เมื่อรถที่เราขับมันสภาพไม่ดีแล้ว มันก็มีใจที่ว่าอยากจะเปลี่ยนใหม่ อยากจะหาใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกอยู่ตลอด นี่เรียกว่าอามิสสุข ส่วนอีกความสุขอีกประเภทหนึ่งคือความสุขทางใจ เรียกว่า นิรามิสสุข คือสุขที่เกิดจากความสงบภายในจิตใจ ความสงบที่ไม่ได้มาจากการแสวงหา ความสุขที่ไม่ได้มาจากการแสวงหา ความสุขเหล่านี้จะเกิดได้จากการที่ เรามีวิธีการพัฒนาจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสติหรือการฝึกสมาธิก็ตาม นิรามิสสุขนั้นมีความละเอียดที่แตกต่างกัน อย่างแรกคือความสุขที่เกิดจากใจเบื้องต้นคือ บางทีเรามีลูกหลาน เรามีคนรัก เราเห็นเขามีความสุข ใจเราก็มีความสุขขึ้นมา นี่เป็นความสุขที่เกิดขึ้น มาในจิตใจจากภายใน ไม่ได้อิงจากภายนอก ระดับกลางคือความสุขที่ได้จากความสงบ ความสงบจาก สิ่งที่เป็นเครื่องเศร้าหมองภายในจิตใจ สิ่งนี้ได้จากการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจขึ้นมา และความสุขสูงสุดอย่างสุดท้ายในทางพระพุทธศาสนา คือมรรคผลนิพพาน ซึ่งท่านก็ได้สอนคำสอนที่เรียกว่า สอนเป็นชั่วโมง คาบเรียนหนึ่งก็เป็นชั่วโมง ก็เรียกว่าสอนเยอะอาตมาก็ย่อให้ฟัง ทีนี้เมื่อได้สอนคำสอนในศาสนาแล้วเนี่ย บาทหลวงพอท่านได้ลงจากคาบวิชา บาทหลวงรีบเดินเข้ามาเลย บอกว่า โอ้คุณผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่า เมื่อคุณตายไปแล้วเนี่ย คุณจะได้อยู่กับพระเจ้าของเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือ คนที่เมื่อคุณเนี่ยตายไปแล้วคุณจะไม่มีทางตกนรกอย่างแน่นอน อันนี้คือมุมมองของคนที่เป็น คนต่างศาสนา ที่ได้ยินคำสอนของศาสนาพุทธของเรา เมื่อใครได้ยินคำสอนของศาสนาพุทธ ก็จะรู้ว่า เป็นศาสนาที่ละเอียดอ่อน คำว่าดีในศาสนาพุทธ ไม่ได้อิงมาตรฐานเป็นลักษณะที่ว่าดีของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ศาสนาพุทธเป็นลักษณะของดี โดยความเป็นความดีของมันเอง คือดีโดยความเป็นมาตรฐาน ดีโดยความเป็นสากล เมื่อใครได้ยินได้ฟัง ใครได้ นำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็จะรู้ว่าศาสนานั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้าไปสู่การปฏิบัติ ในการที่เราได้มาฟังธรรมในแต่ละวัน ก็ถือว่าเราได้กอบโกย ประโยชน์ในทุกๆวัน แต่เราก็นำไปพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้น คือ นำไปพัฒนาให้เข้าสู่หัวจิตหัวใจของเรา คือการนำไป ประพฤติปฏิบัติให้เห็นคุณงามความดีของศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้น ในระยะเวลาที่เรามีจำกัดนี้ แต่ละท่านมีระยะเวลาจำกัด ไม่เหมือนกัน อายุของภัทรกัป ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าในเราศึกษาศาสนาเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย คนจะอายุยืน และพอในระยะต่อๆไปคนจะอายุสั้นลงสั้นลง เหตุเพราะว่าเนื่องด้วยศีลธรรมที่คนปฏิบัติในช่วงระยะเวลานั้นๆ อาหารที่ไม่ปราณีต ซึ่งในอายุของเราในปัจจุบันจะอยู่เฉลี่ยที่ 80-100 ปี เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเวลาของเรานั้นมีเยอะ เวลาของเรานั้นมีจำกัดจริงๆ ก็ขอให้เราเลือกที่จะขวนขวายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขวนขวายในสิ่งที่จะทำให้เรานั้น ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ทั้งในชีวิตในโลกนี้และในชีวิตในโลกหน้า ธรรมะปฏิสันถารในวันนี้ ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นเจริญด้วยอายุ วรรณะสมบัติ ขอให้ทุกๆท่านนั้นมีความสุขเจริญทั้งใน ทางโลกทางธรรม ทั่วทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ